ลาก่อนเตาแก๊สหนักๆและเตาแม่เหล็กไฟฟ้าที่ใช้งานยาก ตอนนี้คุณสามารถทำอาหารอร่อยๆได้อย่างง่ายดายด้วย หม้อหุงต้มไฟฟ้าอเนกประสงค์ สุดมหัศจรรย์เพียงเครื่องเดียว หม้อหุงต้มไฟฟ้ารุ่นนี้มีความจุถึง ห้า ลิตร ไม่ว่าจะเป็นการทอดผัดต้มหรือแม้แต่การนึ่งและตุ๋นก็สามารถทำได้อย่างง่ายดาย ด้วยเทคโนโลยีการทำความร้อนไฟฟ้าที่ทันสมัยตัวเครื่องจึงเย็นอยู่เสมอไม่ต้องกังวลเรื่องการไหม้หรือลวกมืออีกต่อไป แม้แต่เด็กๆในบ้านก็สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัย ใช้งานง่ายเข้าใจได้ทันที มาพร้อมแผงควบคุมแบบสัมผัสที่ใช้งานง่าย แม้แต่ผู้ที่ไม่เคยทำอาหารมาก่อนก็สามารถใช้งานได้อย่างสะดวก โหมดการปรุงอาหารหลากหลายตอบสนองทุกความต้องการในการปรุงอาหารของคุณอยากกินอะไรก็ทำได้ ที่สำคัญที่สุดยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย บอกลาแก๊สและถ่านประหยัดพลังงานและช่วยลดความกังวลของคุณ สั่งซื้อตอนนี้รับฟรี ฝาปิดและตะแกรงนึ่งคุณภาพสูง เพื่อประสบการณ์การทำอาหารที่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น เรามั่นใจในคุณภาพของสินค้า เรารับประกันสินค้าถึง สาม ปีหากสินค้ามีปัญหาใดๆ เรายินดีคืนเงินเต็มจำนวน ช้อปปิ้งอย่างสบายใจไร้กังวล หม้อหุงต้มไฟฟ้ารุ่นนี้เหมาะสำหรับใช้ในครัวเรือนร้านอาหาร และแผงลอยต่างๆ ขนาดกระทัดรัดน้ำหนักเบาทำความสะอาดง่ายเป็นผู้ช่วยที่ดีที่สุด ในครัวของคุณ อย่ารอช้า คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อสั่งซื้อเลย สินค้ามีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลย